หลังจากเมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา คณะกรรมการการแข่งขันทางการค้า ได้รับคำขออนุญาตการเข้าซื้อกิจการบริษัทเอสโซ่ประเทศไทยจำกัดมหาชน ของบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะกรรมการการแข่งขันทางการค้า ได้ข้อสรุปในส่วนที่เกี่ยวข้องกับภาครัฐเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทำให้หลังจากนี้บางจากจะเดินหน้าตามขั้นตอนการซื้อหุ้นเอสโซ่จากเอ็กซอนโมบิลที่สัดส่วน หกสิบห้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะทำให้บางจากกลายเป็นผู้ถือหุ้นอันดับหนึ่งของเอสโซ่ในไทย โดยวันนี้ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีหนังสือลงนาม โดยประธานบอร์ดแข่งขันทางการค้า ส่งไปให้บางจาก หากผู้บริหารบางจากไม่มีคำอุทธรณ์ใดๆ ก็จะสามารถดำเนินการตามขั้นตอนได้ในทันที ทั้งนี้การเห็นชอบให้ควบรวมกิจการ ได้พิจารณากำหนดเงื่อนไขให้ผู้ควบรวมกิจการต้องปฏิบัติตาม เพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นในภายหลัง คือบางจากต้องให้ความยุติธรรมกับคู่สัญญาเดิมของเอสโซ่ซึ่งในประเด็นดังกล่าวจะคล้ายกับเงื่อนไขการควบรวมกิจการระหว่าง ซี พี และ เทสโก้ โลตัส ที่กำหนดให้ ซี พี คงสัญญาที่ เทสโก้ โลตัส ทำกับซัพพลายเออร์ไว้ตามกรอบเวลาที่กำหนด